ตัวนี้จะเป็นแบบแหนง ตัวนี้จะเป็นแบบหน่อ บอกเลยว่าหน่อไม้ขายดีแห้งช่วงนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสุขูสุคนนะครับ มาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้องกับเมนูกุ้งเต้นมื้อนี้ กุ้งโคโยตี้ ซื้อเพิ่นมาซื้อมาสองถุงให้พี่จุ่มถุงหนึ่ง เพราะว่าย่านมันกินบ่เบิดนะครับพี่น้อง ตอนแรกนึกว่ามันสิบ่หลายปานนี้ พอซื้อมาแล้วล่ะหูพู้นน่ะ พู้นน่ะ หลาย กินกับข้าวผักกับผักแคม มันบ่เบิดนะพี่น้อง <laughs> พู้นนะครับอืม พู้นน่ะเอ้าพอดีกิน ถุงละร้อยนะนี่ครับ ซื้อมาสองถุง จังว่าจะเคะสองถุงก็ยังกินบ่เบิดเสียดายของฮะ เอาซ้ำพอดีเฮากินเบิดนี่แหละพี่น้องมันค่อยแซ่บหลายๆมันบ่แซ่บ ว้าว มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆนำกันกับบ่าวแดง พริกซอยพร้อม มา ใส่หอมแดงซอยพร้อม อืม แซ่บ มาเด้อครับพี่น้องแซ่บๆนำกันกับบ่าวแดง อืม เข้าท่า โอ้ย ก้อยใส่กัน สั่งไอ้ ก้อยโคโยตี้อยู่แล้วมันหามาฮ้อนมันเศร้าไอ้โคโยตี้แหละครับ <laughs> กุ้งกับตัวงามงามครับ มีแต่ไส้งามๆเลยพี่น้อง อืม งามครับตัวกุ้งครับ พี่น้องคนใดบ่กินก็ขอโทษขออภัย คนใดกินก็มาแซ่บๆน้องกันครับ กุ้งโคโยตี้ หน่อไม้อ่อนแซ่บครับ ตัวนี้จะเป็นแบบแหนง ตัวนี้จะเป็นแบบหน่อนะครับพี่น้อง แบบแหนงนี่จะมีป้องแบบนี้พร้อม มีคอพร้อม บอกเลยว่าหน่อไม้ขายดีแห้งช่วงนี้ กรอบครับ มันแซ่บเพราะว่าก้อยกับก้อยใหม่ๆ กุ้งเต้นนะครับ ข้าวกระเท่าข้าวนึ่งมาใหม่ๆ อืม สุดนะคือบ่าวแดงบอกก้อยแล้วมันบ่ได้น้อยนะครับพี่น้องเพราะเขากินแล้วอืม โอ้ จวดพะโล <laughs> มาพี่น้องมา โอ้ย จวดลูกโดดซอยนี่แหละ หลีกเลี่ยงก่อน สังเกตเบิ่งขนาดคอล่างยังบ่ได้ทิ่ม หน่อไม้จะบ่มีส่วนใดได้ทิ่มเลยนะครับพี่น้อง อ่อนเบิด อ่อนเบิด อ่อนเบิดทุกส่วนเลย โอ้จวด แซ่บแซ่บ เห็นบ่ครับ ถุงเดียวนี่ ปัญหาก้อยแล้วไอ้ ปัญหากินแล้วหลายหลาย มันหลาย <laughs> เบิ่งเงินน้อยๆเนาะพี่น้องโอ้บ่น้อยนะครับ อืม อืมขังเนาะ สุดยอดนะครับขอบคุญขอบคุณขอบคุณพี่ขอบคุณน้องทุกคนทุกกำลังใจ ที่เป็นกำลังใจให้บ่าวแดงมาโดยตลอดนะครับฝากพี่ต่อน้องสุขุสุขคนฝากกดไลค์กดแชร์แค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับบ่าวแดงเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ขอพี่น้องสุขภาพแข็งแรงเมื่อสุขุสุขคนนอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนนะครับพี่น้องแหมมือไก่ได้แก้วมณีโชติโทษให้ก็จะได้มาผ่านนะครับลาพี่ลาน้องไปเพียงสำนี้ก่อนเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ